สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องนัทปิ่นโตครับ แล้ววันนี้เรามาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้ว กับการรวมคลิปเกมผีอินดี้สั้นๆนะฮะ ซึ่งวันนี้จะมาในธีมของการตามหาอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในความทรงจำความทรงจำที่สยองขวัญนั่นเอง เกมแรกครับ Memorabilia นะครับ ซึ่งถ้าแปลภาษาไทยคือของที่ระลึก แต่ว่าเกมนี้มันจะมีของที่ระลึกอะไรให้เราอยู่ในป่าแห่งนี้ เดี๋ยวผมพาไปตามหากันดู บรรยากาศวังเวงพิกลเลยนะฮะเนี่ย ของที่ระลึกใน ป่าร้าง
Where am I?
นี่ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Why is it so dark?
ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะ เราเกิดขึ้นมาในป่าที่มีหิมะตกด้วยนะครับ หิมะกำลังตก แต่ตัวเกมกระตุกพอสมควร อ้าว นี่มันกุญแจครับ pick up
Oh, car keys.
นี่มันกุญแจรถนี่นะ
Now I remember.
จำได้ แล้ว
We were on a trip to my parents.
ตอนแรก
But where's Andy?
เรากำลังเดินทางไปหาพ่อแม่ฉันนี่นา แล้วแอนดี้หายไปไหนอ่ะ
There's a path. I should see where it leads and hopefully find Andy.
มันมีทางเดินและฉันว่าทางเดินเนี่ยจะพาไปหาแอนดี้ได้ ตัวเกมมีความแหลกว่ะ มีความแหลกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขอลองปรับเป็นมีเดียมไหมแต่คอมผมแรงมากเลยนะ ไม่น่ากระตุกนะจริง แล้วไง มึงก็ทิ้งกุญแจรถไปเลย มึงไม่เก็บขึ้นไปด้วย เออ อีนี่
Oh, car keys. Now I remember. We were on a trip to my parents.
เอาละครับ
But where's Andy?
ก็คือผู้หญิงคนนี้กำลังเดินทางไปหาพ่อแม่ ขับรถไปหาพ่อแม่ แ
There's a path. I should see where it leads and hopefully find Andy.
ต่อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่นี่ แล้วก็พลัดหลงกับแอนดี้ แอนดี้นี่ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นผัวหรือลูก เดี๋ยวเรามาตามหาก่อน แอนดี้ มีเสียงอีกาจากด้านขวา Memorabilia นะครับ
What was that?
นั่นมันอะไรอะ อะไรวะ กูยังไม่เห็นอะไรเลย อย่าขวัญอ่อนไปเลยเนอะ นี่คือผมยังไม่เห็นอะไรฮะ เฮ้ย ข้างหน้ามีของ อย่าบอกนะว่าเป็นเกมแบบเดินเก็บของไปเรื่อยๆ นี่มัน
Oh, our wedding rings.
แหวนแต่งงานของเรานี่นะ
I remember our wedding. It was beautiful.
ฉัน จำวันแต่งของเราได้นะ
We had so much fun.
พวกเรา มีความสุขมาก
We were so excited. We couldn't wait to be married.
พวกเราตื่นเต้น มาก
When I looked him in the eyes and said yes,
แทบ จะรอวันที่แต่งงานไม่ไหวเลย
that was the best moment of my life.
และตอนที่ฉันมองตาเขาและตอบตกลง นั่นแหละคือโมเมนต์ที่ดีที่สุดของชีวิตฉันแล้ว แล้วมึงก็วางแหวนลงไปที่พื้นอย่างเงี้ยนะ ไม่เก็บมากับตัวล่ะ เป็นคน <laughs> ไม่หวงของเหรอ หมายถึงว่ากุญแจรถมึงก็ทิ้งไว้ที่เดิม แหวนมึงก็ไม่เก็บขึ้นมาด้วย โอเค เอาที่มึงสบายใจเลย คนที่เจอแหวนแต่งงานแล้วทิ้งไว้ที่เดิม ก็มีแต่อีนี่แหละ อย่าบอกนะว่ารถชนตายกันไปหมดแล้วทั้งบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาคอยดูกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปตามทางเดินครับ ทางเดินที่เปิดโล่งตรงนี้ ของชิ้นต่อไปคือ
His belt.
เข็มขัดของเขานี่
I remember the first time he hit me with it.
ฉันจำได้เลยครั้งแรกที่เขาเอา
It was a beautiful sunny day, and I was cooking.
เข็มขัดตีฉัน มันคือวัน อาทิตย์
I was in such a good mood, but
ฉันกำลังอารมณ์ ดีมาก
he came from work and
อยู่ดีเขากลับมาจากงาน
something wasn't right. I didn't know what.
อารมณ์ไม่ดีมาก
I tried cooking something new that day, but
ฉันพยายามจะทำ อาหารให้เขาแต่เขาไม่ชอบ
he didn't like it. He shouted and pushed me.
เขาตะโกนผลักฉัน
I fell, and then he was there over me with the belt in his hands.
ฉันล้ม ลง แล้วเขาก็ค่ อมฉันแล้วใช้เข็มขัดฟาดฉัน
I couldn't wear a bra for days.
อ้าว กลายเป็นผัวซาดิสซะงั้นครับ ก็คือค่อยๆเล่าเรื่องนะ อันดับแรกวันนี้เป็นวันที่เขาขับรถเพื่อจะไปหาพ่อแม่ของฝ่ายหญิง มาด้วยกัน2คนผัวเมีย แล้วก็เป็นคู่รักที่แบบหมูตอนแต่งงานดีใจตื่นเต้นกันมากที่แต่งงานรักกันเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดเลยในวันแต่ง แล้วตอนนี้มาถึงเข็มขัดเนี่ยคือจะบอกว่าสามีเริ่มใช้กำลังนะครับ เริ่มมีการทำร้ายร่างกายเอาเข็มขัดฟาด ซึ่งผมชอบนะผมชอบแต่ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ชอบ ก็เลยต้องดูต่อแล้วล่ะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เจ้าตัวไปไหนดีกว่าไอคนที่เป็นผัวแอนดี้เนี่ย แอนดี้เป็นมาโซ ไม่สิ ต้องเป็นพวกสายเอส ซาดิส ซาดิซึม ชอบแรงๆ เฮ้ย ข้างหน้ามีของอีกชิ้นว่ะ เทียนแม่เทียน อ๋อไม่ใช่นะ เป็นต้นไม้ ก
I know these flowers.
ระถางต้นไม้ที่
He gave them to me the day after he beat me up with the belt. He was really sorry.
วันที่เขาตีฉันด้วยเข็มขัด
He apologized and cried and apologized some more.
หลังจากนั้น1วัน เขาเอา ดอกไม้มาให้ฉันขอโทษฉันร้องไห้ต่อหน้าฉัน
I forgave him. Slips happen.
ฉันดีใจมาก
It was just once, and he would never do that again. Or so I thought.
เขาบอกว่านั่นคงเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะทำแบบนั้นกับเธอ เขาจะไม่ทำร้ายเธออีกแล้ว ซึ่งฉันเองก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นละมั้ง เขาคงไม่ทำร้ายฉันแล้ว นี่คือแบบว่าฟาดเมียแล้วเอาดอกไม้มาถวายด้วย <laughs> แบบว่าขอโทษขอโพยร้องไห้ด้วยนะ ที่ทำร้ายเมียลงไปอะไรอย่างเงี้ย นี่เหมือนสำนึกตัว สำนึกจริงหรือเปล่า ต้องไปดูของชิ้นต่อไป เกมนี้คือเกมเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับ เราก็เสือกมาแล้วระดับหนึ่งต้องไปให้สุดแหละ กูก็อยากรู้ว่ามึงจะลงเอยกันยังไง ของชิ้นต่อไปอยู่ข้างหน้าแล้วครับ เกมตามเก็บของเพื่อเสือกเรื่องชาวบ้านนี่เอง ถุงเลือดว่ะ AB ด้วย
One year after we got married, he beat me up. So brutal. He had to take me to the hospital. I had to tell them I fell down the stairs.
โหโหดจังอะ
Totally cliche, but they believed it.
1 ปีหลังจากที่เราแต่งงานกัน เขาทำร้ายร่างกายฉันอย่างหนัก แล้วเขาต้องพาฉันไปส่งโรงพยาบาล ฉันเลยโกหกทุกคนว่าฉันน่ะตกบันได ซึ่งถึงจะเป็นเรื่องที่ดูแบบคลีเช่ ดูแบบน้ำเน่ามาก แต่ทุกคนก็เชื่อครับ ก็คือนี่ถึงขั้นโดนทำร้ายหนักมากเลยนะฮะ จนต้องให้ไปเข้าโรงพยาบาลน่ะ ให้เลือดกันน่ะ แปลว่าไอ้ดอกไม้ที่ถวายเมื่อกี้นี้เป็นแค่คำโกหกของคนที่ไม่สำนึกครับ เคยทำร้ายได้1ครั้งก็ ทีนี้ก็เป็นกระสอบทรายดีๆนี่เองว่ะ ลึกๆแม่งอาจจะชอบอ่ะ หลังจากฟาดเข็มขัดลงไปแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ทุบตีต่อยเตะ อย่าทำกับผู้หญิงนะครับ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้บอก ให้ทำกับผู้ชายด้วยกันด้วยนะ
What was that?
นั่นมันอะไร เราไม่ควรทำร้ายร่างกายคนอื่นครับ ทำร้ายตัวเองดีกว่านะฮะ ชิ้นต่อไปครับ
After I got home from the hospital, he bought me these earrings. He apologized so many times.
อีกแล้ว
He even took days off work to take care of me. He promised it would be the last time.
หลังจากที่เขา
I believed it.
ทำร้ายฉันได้1วัน พอฉันออกจากโรงพยาบาลเขาก็ซื้อตุ้มหูเนี่ย มาเพื่อขอโทษฉัน เขาร้องไห้อีกแล้ว แล้วเขาบอกว่าสัญญานะว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทำร้ายเธอ เขาถึงกับลางาน1วันเพื่อออกมาดูแลฉันเลยนะ แล้วฉันก็ยังเชื่อเขา มึง2รอบแล้วนะ มึงได้ดอกไม้ธูปเทียน มึงได้ตุ้มหูนะ อีนี่ก็ตาบอดแล้วล่ะ เห็นแก่ความรัก หรือไม่ก็เห็นแก่ของ <laughs> ต้องดูแล้วครับ 2ครั้งแล้วนะ ที่ถูกทำร้ายยังยอมนะครับ ยังยอมอยู่
Hello? Andy, is that you?
นั่นใคร แอนดี้นั่นเธอหรือเปล่าว่าเธออยู่แถวนี้หรือเปล่า ชิ้นต่อมาครับ เจอยา ขวดยาครับ
I took these pills yesterday.
ฉันกินยานี่เมื่อวาน
Last week I went to the doctor and told him I couldn't sleep, so he prescribed me these sleeping pills.
สัปดาห์ก่อนฉันไป หาหมอ แล้วบอกว่านอนไม่หลับ หมอเลยให้ยานี่มา
Fortunately, or unfortunately, Andy came home from work earlier than expected.
โชค ดี หรือไม่ก็โชคไม่ดีไม่รู้
He found me and made me vomit. After that, he told me we would visit my parents today as planned, and I shouldn't tell them because they would think it was their fault.
แอนดี้
He promised that everything would be better, that he would never, ever hurt me again.
อ๋อฮะก็คือแอนดี้เนี่ยแอนดี้กลับมาเจอครับ กลับมาเจอผู้หญิงคนนี้ใช้ยาก็เลยทำให้เราอ้วกออกมา เราก็เลยอ้วกมา แล้วแอนดี้สัญญาว่าเชื่อสิทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ต้องกินยาหรอก ฉันจะไม่ทำร้ายเธออีกแล้ว วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาหาพ่อแม่ด้วยกัน แต่ว่าตัวผู้หญิงก็บอกว่าคงไม่บอกพ่อแม่หรอกนะ เพราะเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นความผิดของแอนดี้อะไรอย่างเงี้ย ยังรักผัวอยู่นะ ปกป้องผัวด้วย แต่คือตัวเองอ่ะเป็นแบบโรคนอนไม่หลับเลยต้องไปเอายามากิน แต่ผัวไม่ให้กินผัวให้ล้วงคออ้วก สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายแล้วนะ แล้วทำไมมึงถึงมาโผล่ที่นี่ล่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมมีความคิดในใจอยู่เดี๋ยวผมค่อยบอก แต่เราต้องมาดูพร้อมๆกันว่ามันใช่ไหม ที่ว่าไม่ทำร้ายไม่ทะเลาะเนี่ย ล่าสุดนี่คือเมื่อวานนะที่กินยา แล้วโดนล้วงคออ้วก แปลว่านี่ถัดมา1วัน ฮะ ไม่ใช่ภาษามนุษย์แน่ๆ โอ้โห
Who said that?
ใครพูดอะไรอ่ะ นี่มันเป็นกระดาษที่โคตรใหญ่เลยนะ ได้เวลาสำหรับเธอแล้วที่จะเลือก ถ้าไปทางซ้าย เธอจะตื่นขึ้นมาด้วยอาการโคม่าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ แต่แอนดี้เนี่ยเราจะไม่ได้เจอเขาอีก เธอจะต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเขา แต่ถ้าหากว่าเลือกทางขวาแล้วก็จะทำให้เธอเข้าไปในป่าลึกขึ้นอีกเพื่อตามหาเขา และถ้าหากว่าเจอเขาแล้วก็ เธอจะได้อยู่ด้วยกันกับเขาตลอดกาล และตรงนี้มีลายมือนะครับ ฉันรู้นะว่าฉันทำร้ายเธอไว้มาก แต่ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันจะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว ได้โปรด อย่าให้ฉันอยู่ที่นี่เพียงลำพังเลยนะ ฉันรู้ ได้เวลาเลือกแล้วครับ ทางซ้ายคือเราตื่นขึ้นมาด้วยอาการโคม่า หมายความว่านี่คือเกิดอุบัติเหตุนะฮะ รถคว่ำ แต่รถคว่ำเพราะอะไรเนี่ย สิ่งที่ผมสงสัยที่ผมจะบอกคุณคือผมรู้สึกว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น เพราะมึงทะเลาะกันในรถ ถูกทำร้ายในรถนี่แหละ ก็เลยสู้กันแล้วก็ทำให้รถคว่ำเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าผมตอบตาม common sense เนี่ย ผมก็คงตื่นขึ้นมาด้วยอาการโคม่าแล้วไม่ต้องเจอมึงอีก ไปเลยดีกว่า แต่เราจะเล่นเป็นบทผู้หญิงรักผัวมากๆ พร้อมจะให้โอกาสผัวคนนี้ เขาอาจจะสำนึกผิดจริงๆก็ได้แต่เขาฟาดเรา2ครั้งนะ เป็นผู้หญิงนับ3ค่ะ แต่ถ้าเจอคือจะได้อยู่ด้วยกันตลอดกาล คือกูจะไม่ฟื้นแล้วถูกป่ะ คือกูต้องติดอยู่ที่นี่กับมึงเหรอ ข้างหลังมันจะมีเขียนอะไรอยู่ด้วยแต่ว่า เป็นกลับหัวเฉย ผมเลือกทางขวาครับ เข้าไปในป่าลึก จะได้รู้เรื่องราวมากขึ้น แอนดี้ ฉันมารับเธอแล้ว โอ้ชิต สีแดงเป็นสีแห่งความร้อนแรง สีแดงเป็นสีของ bad end โอ้ดูนั่นเซแอนดี้ นัทปิ่นโตเจ้าพ่อ bad end อีสัตนี่ไง อะไรอ่ะ This is an important topic นี่คือเรื่องสำคัญมากนะที่มักจะถูกเก็บเป็นความลับเสมอ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ถูกทำร้ายในสถานการณ์แบบนั้นแล้วก็ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกนักที่จะตัดสินใจในทางที่ถูกต้อง การตัดสินใจที่ถูกต้อง ก็จะมีผลที่ตามมา เพราะฉะนั้น ขอความช่วยเหลือซะ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะครับ นี่คือเกมแรกจบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Memorabilia ไม่จำเป็นจะต้องให้ความรักมันทำให้เราตาบอด ถ้าคุณถูกทำร้ายร่างกายนั่นไม่ใช่ความรักอย่างแน่นอนครับ ผมกล้าพูดตรงนี้เลย คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง ความซื่อตรงไม่มีกันเลยหรือไร นี่เพลงหรือเปล่า อย่าครับ และผู้ชายถ้ารักผู้หญิงจริงอย่าทำร้ายกัน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ยิ่งรักยิ่งต้องรักษาให้ดี จบแล้วเกมแรกเป็นไง อบอุ่น กูจบแบบผู้ชายอบอุ่นซะอย่างนั้น เกมที่2ครับ Finding Emilia ตามหาน้องเอมิเลียครับ เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า อยู่ดีๆ เด็กที่ชื่อเอมิเลียก็หายตัวไปครับ เราในฐานะครอบครัวของเธอ ต้องออกตามหาเอมิเลียที่หายตัวไปครับ เรื่องราวมันคงไม่น่ารักเหมือนกับเกมแรกอย่างแน่นอน จะเป็นยังไงนั้น ติดตามให้ดีใน Finding Emilia ครับ อยู่ดีๆเพลงก็บิวขึ้นมาให้กูต้องทำตัวบิวด้วย ทำครัว มีความสุข กับเพลงแซมบ้า เอมิเลียอยู่ไหนอ่ะฉันไม่เห็นมาสักพักแล้ว มันเว้ย นี่เป็นรูปที่เอมิเลียวาดให้คุณแม่ เพลงนี้ทำให้ฉันนึกถึงประเทศที่สวยงาม นึกถึงชนบท เอมิเลียเธออยู่ไหนเนี่ย เธออยู่ใกล้ๆนี่แน่เลยอ่ะเพราะว่านี่เป็นรายการโปรดของเธอเอมิเลียน่าจะดูทีวีนะ เอมิเลียอยู่ไหนลูก <laughs> สัตว์กูรำคาญเพลง นี่มีรูปน่ารักน่ารักด้วยเอมิเลียลูกเอ้ยอยู่ไหนจ๊ะ การ์ตูนเรื่องโปรดของหนูมาแล้วนะ นึกว่าคุณจะติดบั๊กซะแล้วตอนนี้มีรูปภาพครับ My Family รูปภาพที่วาดให้นี่ยิ้มทั้งพ่อแม่ลูกเลยดีจัง ดูเป็นครอบครัวที่มีความสุขไม่เหมือนครอบครัวในเกมแรกนะครับ เกมแรกนี่ทุบตีกัน แล้ว เธอมักจะวาดรูปเสมอเลยอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันรักในตัวเธอ My house บ้านของฉัน นี่ก็วาดครอบครัววาดบ้านอะไรน่ารัก ฉันมีไฟฉายนะฉันกด F ได้ นี่ไฟฉาย นี่มึงวาดบ้านด้วยเลยเนี่ย ห้องนี้ล่ะ เอมิเลียลูกรักอยู่ไหนเนี่ย เสียงอะไรครับเนี่ย Happy Rainbow สายรุ้งที่มีความสุข อ่าฮะ ทุกอย่างก็ดูดีนะ My Mommy แม่ของฉัน ให้แม่ นี่แม่งเป็นแปลนบ้านที่คุ้นมากๆเลยนะครับเหมือนผมเคยเล่นเกมที่ใช้แปลนบ้านนี้มาเยอะมากไอเกมที่ผมวิ่งหนีตุ๊กตาเด็กผู้ชายผมจำได้ว่าแปลนนี้เหมือนกันก็คือห้องครัวบันไดแล้วก็ห้องเก็บของ แต่กูยังขึ้นไม่ได้ ฉันบอกเธอเสมอนะว่าอย่าวิ่งในบ้านน่ะทำไมเมื่อกี้ถึงวิ่งอ่ะฮะ เสียงดังจริงๆพอมาถึงชั้น2เนี่ย นี่ไม่ใช่สีแล้วนี่เลือดนี่นะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเอมิเลีย ทำไมถึงมีคราบเลือดตรงนี้อ่ะ ลูกรัก หรือว่าเอมิเลียอาจจะอยู่กับคุณพ่อ เสื้อผ้าเปื้อนเลือดนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นเลือดที่เปื้อนในเสื้อผ้าของคุณพ่อ กด E เพื่อเปิด ห้องทำงาน นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แซ เขียนว่าอะไรครับ นี่ไง Sad Daddy เหรอ คุณพ่อ ที่แสนเศร้า ยืนแยกกับแม่กับลูกคืออะไรครับคุณพ่อไม่มีความสุขเหรอ แล้วห้องนี้เป็นห้องของเอมิเลียเอมิเลียลูก หนูอยู่ไหนคะ นี่เริ่มโมโหแล้วนะเอมิเลียอยู่ไหนอะ no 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 อันนี้เขียนว่า no ไม่นะ จะบอกว่านี่คือตัวเรานะคุณแม่ที่โมโหอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเอมิเลียยืนดู อ้าวบ้านไม่มีความสุขแล้วเหรอชิบหายแล้ว เราเป็นคนขี้โมโหหรือเปล่าเนี่ย ประตูถูกเปิดออกครับห้องที่มีเลือดนั่นมัน อย่าซ่อนจากฉันออกมาเดี๋ยวนี้นะเอมิเลีย ตัวกูเนี่ยก็เริ่มโมโหรอบนี้เป็นคุณแม่ขี้โมโห ไอ้เหี้ยเลือดท่วมเลยว่ะ จนมาถึงห้องน้ำครับ โอ้พระเจ้าช่วยเอมิเลีย ลูก เลือดเต็มส้วมเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตู้เสื้อผ้า ไม่นะ ไม
A 3-year-old child stabbed multiple times, and the person charged in the stabbing is the young girl's own mother.
่
The sheriff's office was called to the woman's apartment on Tuesday night.
เอ้า
They say the mother, 31-year-old Brittany Jackson, told officers two men had come into the home with guns looking for the child's father, then stabbed the little girl several times in the groin and the buttocks.
บริตนีย์แจ็ค สันผู้เป็น แม่
The girl later told investigators it was her mother who stabbed her. Police tracked down the mother at a home in Atlanta where they arrested her.
เอ้า
A 3-year-old child stabbed multiple times, and the person charged in the stabbing is the young girl's own mother.
อย่างวะ เด็ก 3 ขวบ ถูก แทงตายใน
The sheriff's office was called to the woman's apartment on Tuesday night.
บ้าน ผู้ต้องหาคือคนเป็นแม่นะครับบริต นีย์แจ็คสัน
They say the mother, 31-year-old Brittany Jackson, told officers two men had come into the home with guns looking for the child's father, then stabbed the little girl several times in the groin and the buttocks. The girl later told investigators it was her mother who stabbed her.
โอ
Police tracked down the mother at a home in Atlanta where they arrested her.
้ คือเหมือน กับ เหมือนเราโมโหผัวแล้วเรา ฉันเกลียดเวลาที่เธอวาดรูปบนกำแพงฉันต้องมาคอยล้างคอยเช็ดตลอด จบ อ้าวสรุปแล้วโมโหลูกตัวเองแทงลูกตัวเองตายนะครับ แล้วก็โมโหผัวด้วย เรื่องนี้แม่งตรงข้ามกับเรื่องแรกเลยเรื่องแรกคือเมียเป็นผู้ถูกกระทำเรื่องนี้ เมียอารมณ์ร้อนแทงลูกตายแทงผัวตาย ยับครับ เอมิเลีย แกคือเหยื่อของฉัน แหมฉันชอบที่ลูกฉันวาดรูปแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆคือ มึงวาดอยู่นั่นแหละบนกำแพงกูต้องมาคอยเช็ดให้มึงเนี่ย มากเอ้ย ครอบครัวร้าวฉานครับ ก็เรียบร้อยครับวันนี้เล่นให้ดู2เกมเรียกได้ว่าเป็นเกมครอบครัวร้าวฉานทั้งคู่แต่ก็ให้อุทาหรณ์สอนใจสำหรับคนที่มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในฐานะของคุณลูกคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคุณสามีภรรยาก็ตามรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนก็ไทยด้วยกันอะไรวะเนี่ยเอาละครับรักๆกันไว้นะครับค่อยๆดูแลค่อยๆแก้ปัญหากันไปมีอะไรหันหน้าคุยกันนะครับอย่าหันหลังคุยกันเพราะมันมองไม่เห็นหน้ากันวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับช่อง Nutpinto วันนี้สวัสดีครับ เอมิเลีย